น่ารักมากโอ้ยขอบคุณครับ ถูกใจกันไหมจ้าเพลงเมื่อกี้ อะไรนะ จับอีก โอ้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดี แหม อยู่ด้านข้างเวทีนี่วิสัยทัศน์เป็นไงบ้างครับ มองเห็นหรือเปล่าผมจะมาเยี่ยมเยือนบ่อยๆนะ เอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ถ่ายรูปนะขอบคุณครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับขอบคุณครับเอามาฟังเพลงต่อไปกันเลยนะฮะ เพลงมาได้เลยฮะ ขอบคุณครับ ได้ครับ ครับ เพลงนี้ก็ตบมือตามจังหวะกันได้นะครับผมมา ไม่รู้มันเป็นเวรกรรมหรือแม่ ทำไมชีวิตฉันต้องมาโดดเดี่ยวขอบคุณครับ หันไปมองไม่มีใครเลี้ยวมีฉันคนเดียวที่ยืนโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้โอ้ว่าไงตัวเล็ก อ่ะ จึงเข้าไปพบ ดวงตา ไม่มีใครรักผมเลยดวงตาตอบรับและพร้อมกับเอ่ยบอกกับผมว่าดวงตาต้องการฉันขอบคุณครับ คงมีแต่พระที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง ปลาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งมาติงลิงติงลิงติงลิงจึบจึบจึบขอบคุณมากมากครับมา ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ จึงเข้าไปพบ หลวงตาและพูดไปว่าไม่มีใครรักผมเลยหลวงตาตอบรับและพร้อมกับเอ่ยบอกกับผมว่าหลวงตาต้องการฉันขอบคุณมากครับ คงมีแต่พระ ที่ต้องการฉันกับโจรเท่านั้นนั่นแหละที่มันรักจริง ปลาไม่หมดแล้วพระเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งแล้วมาติงลิงติงลิงติงลิงเจิบเจิบเจิบ ได้อันนี้เซ็นด้วยใช่ไหมเซ็นให้เซ็น ขอบคุณครับ